ไก่ชนต้นเหล่า แมนบ้านแมน ร้อยเอ็ดนะครับ เป็นไก่เดินเอี้ยว เกี้ยว เข้าปีก กอดกอดสองคอเอี้ยวตีนะครับ มือแข้ง รุนแรงนะครับ แม่นพิเศษนะครับ แผลหูแผลตา แผลหัวนะครับ ใครที่สนใจก็โทรมาเลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม เอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า สอง เจ็ด แปด นะครับ แบ่งในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ ต้นตระกูลเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ หกเดือนครับ